สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกันกับช่องบิวอะฮะนะคะ ยิ้มก่อนนะ ถ้าเข้ามาช่องบิวเนี่ยต้องยิ้มต้องหัวเราะก่อนนะ <laughs> เราจะหัวเราะเสียงหัวเราะเป็นยังไงก็ได้ที่เป็นเสียงของเรานะคะพี่น้องนะ ให้คุณได้รู้ว่าช่องเนี้ย ถ้าคุณรู้สึกท้อแท้ผิดหวัง หมดเรี่ยวแรงนะ แล้วก็เครียดนะ หรือว่าคุณเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรมานะ คุณเข้ามาฟังช่องนี้ แล้ว บิวนี่แหละจะทำให้คุณมีพลังเองนะคะ แต่ก็บอกก่อนเลยนะ คุณฟังบิวเนี่ย คุณมีพลัง แต่เวลาคุณไม่ฟังบิวแล้วเนี่ย คุณอย่าแฟบ อย่ารู้สึกแบบนอยนะ อย่ารู้สึกแบบนอยนะ แบบนี้ค่ะ บิวมีเทคนิคและมีวิธีที่แนะนำคุณให้คุณพ้นจากสภาวะเครียดได้ไม่ยากเลยนะคะ พี่น้องบิวเนี่ย ผ่านเรื่องราวมาเนี่ย บอกก่อนเลยว่า ย้อนเท้าความไปตั้งแต่เด็กนะคะตั้งแต่เด็กเนี่ยบิวเป็นคนที่เวลาบิวไม่พอใจอะไรนะบิวจะไม่ อธิบายเหตุผลไม่อธิบายถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ และพอ เขา เอาเป็นว่าแม่กันแล้วกันนะแม่ ทำอะไรกับบิวเนี่ยแล้วบิวรู้สึกบิวไม่เห็นด้วยเนี่ยบิวไม่อยากทำเนี่ยแล้วบิวโดนแม่บังคับเนี่ยบิวก็จะแบบ หน้าเป็นแบบเนี้ย <laughs> หน้าบิวเป็นแบบเนี้ย แล้วบิวจะมีรูปถ่ายนะคะรูปถ่ายที่หน้าบิวเป็นแบบเนี้ย แบบเนี้ย พี่น้อง คือมันเหมือนเป็นการแอนตี้ต่อต้านเราแสดงพฤติการออกมาบนใบหน้าว่านี่นะไม่พอใจแม่อยู่นะ ถามจริงค่ะผู้ใหญ่เขาไม่รับรู้หรอกนะคะว่าเราไม่พอใจอ่ะผู้ใหญ่แถวบ้านบ้านอ่ะนะก็บ้านบิวอยู่แล้วนอกสงขลาคือเป็นบ้านเลยอ่ะบ้านบ้านเลยอ่ะนะคะ เขาไม่รู้หรอกพ่อแม่เขาก็ทำแต่งานถูกป่ะเขาเห็นเราสีหน้าแบบนี้เขายิ่งแบบ รู้สึกไม่ดีนะเขายิ่งแอนตี้เราเขายิ่งบังคับเราว่านี่เราแสดงพฤติการแบบนี้ออกมาหน้าตาแบบเนี้ย มันเหมือนกับเป็นการท้าทายอำนาจของผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยของแม่อย่างเงี้ย ก็จะยิ่งโดนดุโดนว่าโดนบ่นนะคะ บิวเนี่ยก็ตอนเด็กเนี่ยตอนนั้นนะคิดว่าทำไมแม่ถึงไม่เข้าใจเราบ้างเลยนะเราแสดงพฤติการออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยไม่เข้าใจเหรอว่านี่คือเครียดนะเครียด <laughs> คือไม่ชอบในสิ่งที่แม่บอกให้แกทำอย่างเงี้ยอย่างเช่นไปซื้อของซักผ้าล้างจานอะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่ชอบหรือว่าโดนอ่านหนังสือบังคับให้อ่านหนังสือทำการบ้านเนี่ยจะไม่ชอบเลยนะคะ อาบน้ำก็ด้วยดูดิบิวไม่ชอบเยอะเลยนะแล้วพอ ตอนเด็กนะตอนนั้นอะที่มองว่าตัวเองไม่ชอบนะ มัน แสดงออกมาผ่านใบหน้าที่บึ้งตึงแต่พอโตขึ้นอะนะคะ มันได้เรียนรู้นะได้เรียนรู้ บิวมองว่าถ้าไม่ชอบเนี่ย เวลาใครทำอะไรให้ไม่พอใจอ่ะคือเราไม่สามารถที่จะไปเก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างตามความรู้สึกของเขาเราไม่สามารถที่จะไปทำตามเขาได้ทั้งหมดนะ เราสามารถอธิบายไปได้นะว่าอย่าทำแบบนี้นะ สำหรับคนอื่นอาจจะดีแต่สำหรับฉันฉันไม่ชอบสำหรับตัวฉันเองคือฉันไม่ชอบแบบนี้นะ อันนี้คือก้าวแรกของการ ที่บิวแนะนำคุณนะ ก้าวแรกหมายความว่า step แรกของการผ่อนคลายคลายเครียดในการรับมือกับ เวลาที่เราเจอคนที่ทำให้เราไม่สบายใจนะ ทำให้เราไม่สบายใจนะรับมือแบบนี้นะคะ อธิบายแล้วก็บอกเขาไปว่า อย่าทำแบบนี้กับฉันนะฉันไม่ชอบ คุณไปทำกับคนอื่นมันอาจจะดีสำหรับคนอื่นแต่สำหรับฉันคือฉันไม่โอเคอะนะ แต่ถ้าให้ดีไปกว่านั้นนะพี่น้อง เวลาใครทำอะไรให้เราไม่พอใจเนี่ยถ้าเรามาคิดอีกแง่มุมหนึ่งนะ สิ่งที่เขากระทำมาให้เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจอ่ะมันทำให้เราเห็นว่านี่นะการกระทำของเขาแบบเนี้ย เราไม่ชอบพอเรารู้ตัวเองว่าเราไม่ชอบเนี่ยให้เราระลึกรู้ว่าเราไม่ชอบและเราต้องมาจัดการกับอารมณ์ของตัวเองนะทีนี้เข้าถึงสภาวะเรื่องของอารมณ์นะพี่น้องทีนี้จะครอบคลุมทั้งหมดเลยยิ้มก่อน <laughs> เข้าถึงสภาวะของอารมณ์นะอารมณ์ของความไม่ชอบเนี่ยมีเยอะเยอะมากเลยนะบิวบอกเลยเยอะมากจริงๆเพราะเรามักจะตั้งแง่แบบนี้ก็ไม่ชอบแบบนั้นก็ไม่ชอบเราต้องการให้คนอื่นเนี่ยทำในสิ่งที่เราชอบทั้งหมดแล้วเราถึงจะรู้สึกดีถูกไหมคะพี่น้องลองคิดดูดิส่วนมากเวลาที่เรา เครียดเนี่ยมักจะเกิดจากการกระทำของคนอื่นนะเพื่อนก็ดีแฟนก็ดีญาติพี่น้องก็ดี ลองดูนะลองดูนะ หรือแม่ผัวพ่อผัวก็ดีญาติพี่น้องผัวก็ดีเนี่ยมันก็อยู่แค่เนี้ยคำว่าสังคมมันก็อยู่แค่เนี้ยนะคะ พอเขาทำให้เรา ไม่ชอบเนี่ย เราก็ รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมถึงต้องทำแบบนี้วะ เราก็จะเก็บอาการเหล่านั้นมาโกรธสะสมเครียดนะคะทำไมต้องทำแบบนี้วะไม่ชอบไม่ถูกใจ ทำไมต้องทำนิสัยแย่งั้นทำไมต้องพูดจาแย่ขนาดนั้นทำไมต้องเบียดเบียนเราขนาดนี้ทำไมต้องคบเราเพื่อหวังผลประโยชน์ขนาดนี้และเราเก็บมาสะสมสะสมจนหน้าเราเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ย เราเก็บมาเครียดมาฟูมฟายเอง ไอ้เวลาสมมติว่าเราเก็บมาคิดอยู่ประมาณ1วันเนี่ยนะ1วันเนี่ยพี่น้อง ไอ้เรื่องที่คนทำให้เราไม่สบายใจเนี่ย วันนั้นเนี่ยเสียไปเลยนะตลอดระยะเวลา24ชั่วโมงเนี่ย มันหายไปหมดเลยอ่ะ มันหายไปหมดเลยมันมาจมอยู่กับสภาวะเครียดอ่ะสมมติ พี่น้อง เล่นโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์มาแค่10 นาทีอาจจะยิ้มได้หัวเราะได้แต่พอวางโทรศัพท์ปุ๊บมันกลับมาอีกแล้วไอ้ความเครียดไอ้ความไม่พอใจตรงนั้นนะมันกลับมาอีกแล้ว นึกออกไหมคะพอมันกลับมาเนี่ยเราก็แบบนี้ เห็นปะ เห็นปะเห็นปะคะ <laughs> เราก็เป็นซะแบบนี้อีกนี่ส่วนมากคือเป็นแบบนี้เลยนะเอาแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆเลยนะ รัก โลภ โกรธ หลง และบิวเพิ่มเข้าไปอีกอารมณ์คืออารมณ์ของความบันเทิงรื่นเริงแบบเอาแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเลยนะ รักเนี่ยบางทีเวลาเรารักเนี่ยเราก็มักจะรักแบบแสดงออก ฉันรักเธอนะฉันถูกใจนะเพื่อนโอ้ดีมากเลยอุ้ยผัวฉันวันนี้น่ารักจังหาอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้ฉันเอา สร้อยคอทองคำมา10 บาทโอ้รื่นเริงเซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อบ้านใหม่รถใหม่เซอร์ไพรส์ด้วยการพาไปกินอาหารอร่อยอร่อยรักวันนี้รักรักมาก ก็จะแสดงออกมาแบบโอ้ยรักสุดๆนะ เวลาที่อันนั้นคือเขาทำให้เราพอใจนะแต่เวลาที่เขาทำให้เราไม่พอใจอ่ะโกรธ เวลาโกรธก็มักจะแสดงอาการ อีกแบบหนึ่งเลยอ่ะมันเหมือนมันสวนทางกันเลยสมมติผัวไปทำอะไรให้เราไม่ประทับใจไม่พอใจนะ กลับบ้านดึกก็แล้วกันอ่ะกลับบ้านดึก มึงไปไหนมา มาป่านี่ ไม่รอมั่งว่ากูรอกินข้าวอยู่ มึงไม่รอ ฮะ กูรอกินข้าวอยู่ทำไมกลับมาช้า โลกล่อกูรออยู่อ่ะนี่กรณีผัวอ่ะถ้าเหมือนแม่ทำอะไรเราไม่พอใจ ตนนี่ใส่ทำอะไรกันนี่หรอไม่ใช่ตนฟังไอ้ดีก่อนน่ะอ่ะอะไรแนวนี้ นึกออกไหมเหมือนพี่น้องทำอะไรเราไม่พอใจ เราก็จะเอามาหน่อยๆอ่ะ นึกออกไหมเหมือนเพื่อนทำอะไรเราไม่พอใจอ่ะเราก็จะบางคนใช้ยิ่งรุนแรงไปกว่านั้นนะถ้าไม่แสดงอาการแบบนี้ก็จะเงียบ ไอ้คนเงียบนี่แหละน่ากลัวไปบอกเลยไอ้คนเงียบนี่แหละน่ากลัวเงียบนิ่ง เวลาเจอหน้าปุ๊บ นั่น ไม่สนใจไม่พูดขึ้นมาแล้วนั่นถามก็ไม่พูดสมมติบิวถามคุณว่า ไปไหน นั่น <laughs> อยู่มาแบบนี้ อ่ะถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานถามตรงนี้ทำยังไงนะอะไรยังไงนะ ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ยังไม่เท่าไหร่ไอ้ที่ สมมติทำคอมอยู่ก็พิมพ์คอมไปช่วย ไอ้คนที่ถามก็ถามไปคนที่ไม่ตอบก็ไม่ตอบอ่ะอันเนี้ยเนี่ยเห็นปะ นี่อารมณ์โกรธเห็นปะ เวลารักก็รักแรงเวลาโกรธก็โกรธแรง นะคะ โลภทีนี้ความโลภ ไอ้ความโลภเนี่ยนะ สมมติเนี่ย เพื่อนคุณเนี่ยใจดี เพื่อนคุณใจดีกับคุณมากเลยใจดีใจดีใจดี หรือเราก็แล้วกันนะยกตัวอย่างเป็นเราดีกว่าเราเนี่ยใจดีใจดีใจดีกับเพื่อนมากเลยลองสังเกตดูดิ ใจดีไอ้คนที่เรารักเนี่ยเราก็มักจะตามใจไม่อยากอะไรนะขัดใจเพื่อนอะนะไม่อยากขัดใจผัวไม่อยากขัดใจแม่ไม่อยากขัดใจน้องไม่อยากขัดใจพี่อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างแค่เพื่อนกันแล้วกันอ่ะไม่อยากขัดใจเพื่อน ก็ตามใจตามใจนะเอาเป็นเพื่อนร่วมงานก็แล้วกันเอาเป็นเพื่อนร่วมงานก็แล้วกันนะตามใจตามใจ สมมติเลิกงาน 5 โมงเย็น ก็วันนี้ เรามีธุระนัดกันกับแฟนจะไปกินข้าวเผอิญว่าเพื่อนเนี่ย ป่วย ก็บอกว่าจะไปโรงพยาบาลแบบป่วยแบบไข้หวัดธรรมดาเนี้ยไปเป็นเพื่อนหน่อยนะเป็นเพื่อนหน่อยนะ ไอ้100 ครั้งเนี่ยเราตามใจหมดแต่ไอ้ครั้งเนี้ยเราให้สิทธิแฟนเราบ้างขอไปกับแฟน ไปกินข้าวกับแฟนนะ เพราะว่ากับแฟนก็ไม่ค่อยได้พบได้เจอกันอยู่แล้วต่างคนก็ต่างทำงานอ่ะรอบนี้ก็ขอไปกับแฟนบ้าง ไอ้เพื่อนคนที่ชวนเราอะเฮ้ย ไปโรงพยาบาลกับฉันหน่อย เราก็บอกว่าวันนี้ขอโทษจริงๆนะไม่ได้ไปจริงๆนะพอดีว่านัดแฟนเอาไว้นะไม่ได้นัดเขานานแล้วนะเดี๋ยวเขาจะโกรธเอาไอ้เพื่อนก็ ร้อยทั้งร้อยเราตามใจพอมาครั้งเดียวอ่ะไอ้ครั้งที่101เราไม่ตามใจเราขัดใจน่ะ ฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัด ไม่ไปก็อย่าไปไม่ไปก็อย่าไปไม่ไปก็อย่าไป หรือไม่ก็ ไอ้ความเงียบมาอีกแล้วไอ้ความเงียบ ได้ไม่เป็นไร ไปตามไม่ผือแต่ในใจ นอยอยู่แล้ว โกรธอยู่แล้วขุ่นเคืองอยู่นิดๆแล้ว สะสมมาไว้แล้วเรื่องราวหนึ่งเรื่องสะสมมาไว้แล้วค่อยค่อยๆสะสมทวีคูณทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะจนระเบิดตุ้ม <laughs> ก็แตกคอแตกหักกันไปอีก นะคะ นี่เห็นปะ นี่คือความโลภความโลภในที่นี้หมายความว่าถ้าเพื่อนตามใจสัก100 ครั้งเนี่ยครั้งที่101ก็ต้องตามใจเหมือนกับว่าได้ใจนึกออกไหมคะอันนี้แค่ยกตัวอย่างในเรื่องของวิสัยทัศน์ในเรื่องของอารมณ์นะในเรื่องของการตามใจเรื่องนี้ ความโลภในเรื่องนี้ความโลภนะในเรื่องนี้ อีกโลภหนึ่งพี่น้องโลภในทรัพย์สินโลภในความอยากมีอยากได้นะ โลภในทรัพย์สินโลภในความอยากมีอยากได้ ไอ้เพื่อนคนไหนที่ใจดีใจดีเลี้ยงอาหารอยู่บ่อยๆเนี่ย ก็ ได้ใจ นะเหมือนเราเนี่ยเราเนี่ยเลี้ยงอาหารเพื่อนอยู่บ่อยๆไอ้เพื่อนอยู่คนนึงอ่ะสมมติ ไอ้หวีอันเนี้ยไอ้หวีอันเนี้ย บิวเนี่ยตามใจหวีอันนี้มากเลยนะหวีเป็นเพื่อนบิวนะทุกครั้งที่เอ้ยหวีเองไปกินข้าวกันเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองมื้อนี้ไอ้หวีก็บอกได้ ไป ไม่ว่าเท่าไหร่ ต่อเท่าไหร่กี่ครั้งต่อกี่ครั้งบิวเนี่ยเลี้ยงหวีหมดเลยและหวีก็ไป พอมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่บิวเนี่ยบอกว่าเอ้ยหวีครั้งนี้ เอ็งเลี้ยงนะเอ็งเลี้ยงฉันบ้างนะ ไอ้หวีเนี่ยก็เริ่มแบบ นึกออกไหมเริ่ม มาเต็มเลย <laughs> ตกลงหรือไม่ตกลงอย่างดีเอ้ยทำไมต้องคิดหนักคิดนานวะนึกออกไหม เริ่มไม่ได้ขึ้นมาแหละ หรือไม่ก็ถ้าได้ก็เป็นในเชิงแบบจำใจยอม มันก็เป็นกันแบบเนี้ยและบิวพอมาเห็นหวีบิวก็เริ่มแบบอะไรวะที่กูเลี้ยงมึงเป็นร้อยครั้งแค่ครั้งเดียวมึงเลี้ยงกูไม่ได้หรือไงวะไม่ใจเลยนี่หว่า ประมาณนี้อีกนึกออกไหมคะ นี่คือความโลภความโลภที่เราเอาแต่ตัวเองเป็นหลักนะบางทีอะถ้ามองในอีกแง่หนึ่งเอ้ยหวีมันอาจจะไม่มีตังก็ได้มันก็เลยเอิมอำเอิมอำนึกออกไหมแล้วไม่พูดประเด็นหลักๆความจริงขึ้นมานึกออกไหมหรือบิวอะไม่มีตังแล้วก็ได้ก็เลยบอกว่าเลี้ยงหน่อยอะไรเงี้ยนึกออกไหมเนี่ยมันเป็นการคุยกันแบบไม่ชัดเจนเพราะไม่ชัดเจนมันก็ทำให้ผิดใจกันได้ความโลภไม่โลภเนี่ยมันวัดกันที่ การกระทำและความคิดนะบิวมองนะคะ บางครั้งถ้าเราช่วยใครไปแล้วเนี่ย ถ้าเราช่วยด้วยใจช่วยแบบไม่หวังผลตอบแทนอ่ะมันก็คือการช่วยนะมันก็คือการช่วยที่ดีนะแต่ไอคนที่รับเนี่ยบางทีก็อย่าโลภมากนะฝึกปฏิเสธบ้างก็ได้นะคะ ฝึกยืนด้วยลำแข้งลำขาตัวเองบ้างก็ได้นะไม่ใช่พอเห็นคนอื่นเขาให้เนี่ยก็มักจะเอาโลภอยากได้อยากได้นะเอาเข้าตัวเองอย่างเดียวนะอะไรประมาณนี้คืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลประโยชน์ตัวเองก็จะเอาจะเอาจะเอานะจนทำลายแล้วก็เบียดเบียนคนอื่นเขาอะไรแบบเนี้ยนะเข้าใจไหมหวี หลงต่อไปนะ ไอ้ความหลงเนี่ยในที่นี้เนี่ยบิวจะมองถึงหลงคิดว่าตัวเองเนี่ย พูดถึงความดีไม่ดีก็แล้วกันนะหลงในที่หมายถึงว่าตัวเองเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีตัวเองคือดีทุกอย่างนะเป็นนักวิจารณ์ตัวเองเนี่ยก็เป็นนักวิจารณ์ที่ดีที่เก่งเหลือเกินนะ เนี่ยหลงในความเป็นตัวเองมากจนเกินไปจนลืมมองว่าชีวิตคนอื่นก็มีค่าเหมือนกันเหมือนบิวเนี่ยสนิทกับไอ้หวีเหลือเกินไอ้หวีเนี่ย มันเป็นเพื่อนสนิทกันกับบิวจนเนี่ยบิวเนี่ยมองว่า เอ้ยไอหวี เนี่ยเองทำงานอ่ะเองลองปรับเรื่องนี้ดูนะบิวมองว่ามันน่าจะดีกว่า คือหวีเนี่ยมันได้รับรางวัลเนี่ยมาสมมุติเลยนะรางวัลเนี่ย พนักงานดีเด่นก็แล้วกัน100ฉบับบิวได้แค่10ฉบับนะ แล้ววันนั้นเนี่ยบิวเห็นงานเนี่ยงานของหวีเนี่ยบิวมองว่าเอ้ยหวีเองลองปรับตรงนี้ดูนะมันน่าจะดีกว่า ไอ้หวีก็บอกว่าไม่หรอกฉันเนี่ย ได้รางวัลมาตั้งเท่าไหร่แล้วเพราะฉะนั้นฉันนี่แหละเก่งที่สุดแล้วฉันจะเชื่อในอุดมการณ์และความคิดของฉันเองหยุดบิวมึงอย่าพูดมึงหยุดไปเลยมึงอย่าพูด ฉันรู้นะว่าฉันต้องทำยังไง ทีนี้ก็ หวีก็ไม่ทำตามในสิ่งที่บิวแนะนำสิ่งที่บิวพูด หวีก็ทำตามอุดมการณ์ของตัวเอง เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกที่สุด เก่งที่สุด และก็ดีที่สุด นะไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำอะไรก็แล้วแต่นี่คือความหลงตัวเองนะความหลงตัวเอง นึกออกไหมครับถ้าเกิดว่าความไม่หลงเป็นยังไงยกตัวอย่างง่ายๆเวลาบิวแนะนำหวีเข้าไปปุ๊บเนี่ย คนถ้าเกิดเขาจะไม่หลงตัวเองเขาจะลองเฮ้ยไหนลองทำดูสิพอทำแล้วปุ๊บมันไม่ได้พอไม่ได้ปุ๊บก็ลองมาทำตามความคิดของตัวเองดูแบบนี้มันจะยิ่งไปไกลกว่าสมมติว่าสิ่งที่บิวแนะนำไปมันด้อยกว่า คุณก็แค่ทิ้งไปแต่ถ้าสิ่งที่บิวแนะนำให้หวีไปเนี่ยเอ้ยมันดีกว่าล่ะมันดีกว่าล่ะ หวีก็ไปได้ไกลกว่าเดิมนึกออกไหมคะ เขาเรียกว่าอย่าเพิ่งทะนงหลงตัวว่าตัวเนี่ยเด่นและก็เก่งที่สุดนะคะต้องรับฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้างนี่เอาแค่เรื่องนี้ เรื่องของความหลงตัวเองนี่ไม่นับถึงหลงในกิเลสตัณหาอะไรต่างๆนะหลงในเรื่องของความทะนงหลงตัวนี่แหละเพราะว่าส่วนมากแล้วมนุษย์ทุกวันเนี้ยมักจะหลงตัวใช่ไหมล่ะไอวี <laughs> ถูกไหมเพราะเราเอาอะไรมาวัดเราเอาจากเมื่อกี้หวีได้เกียรติประวัติพนักงานดีเด่น100ฉบับบิวได้แค่10เราวัดจากความสำเร็จตรงนี้เป็นหลักทั้งที่ไอ้คำว่า100ฉบับเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าหวีเนี่ยจะ เก่งไปทุกเรื่องนะเรื่องบางเรื่องไอ้คนที่ได้10ฉบับไอ้คนที่สำเร็จได้น้อยกว่าตรงเนี้ยอาจจะมีไอเดียหรือความคิดอะไรที่เก่งกว่าก็เป็นไปได้อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะคะคุณเคยเห็นนักพูดแล้วก็ พูดง่ายยกตัวอย่างแบบนี้ก็แล้วกันอาจารย์กับศิษย์อาจารย์เนี่ยที่สอนภาษาไทยเนี่ยสอนศิษย์หนึ่งคนเนี่ยให้เก่งภาษาไทยเนี่ย ศิษย์เนี่ยเวลาสอนศิษย์ไปเนี่ยอาจารย์ก็ต้องยอมรับนะศิษย์บางคนเก่งกว่าอาจารย์ ก็เยอะแยะถูกไหมเหมือนกับประโยคที่ว่าอาจารย์ก็ยังคงเป็นอาจารย์แต่ลูกศิษย์จบไปแล้วไปเป็นสสนายกก็เยอะแยะเห็นป่ะคะนี่คืออารมณ์ของความโลภแบตเตอรี่มันจะหมด <laughs> เข้าใจกันบ้างแล้วใช่ไหม ทีนี้ พี่น้องพูดถึงเรื่องการบันเทิงนะคะ ทีนี้ในคำว่าบันเทิงอารมณ์ขำขันเฮฮาเรื่องนี้บิวพูดหนักหนาเลยนะเมื่อไอ้วีเนี่ยไอ้วีเอ้ยเอ็งเนี่ยทำไมถึงชอบหน้าบึ้งตึงตลอดทุกเวลานะทำไมเอ็งถึงไม่ขำขันเฮฮาบ้างล่ะเอ็งเนี่ยต้องเครียดเวลา ฉันเห็นเอ็งเนี่ยเวลาเอ็งรักใครเนี่ยเอ็งก็รักจริงๆเลยนะแต่เวลาเอ็งโกรธใครทำไมเอ็งกระฟึดกระเฟียดขนาดนี้ว่าเอ็งโกรธเกลียดเขาได้ขนาดนี้อคติได้ขนาดนี้วะฮะฉันไม่เข้าใจเลยทำไมเวลาเอ็ง โลภนะเอ็งถึงแบบอยากมีอยากได้ของคนอื่นได้ขนาดนี้วะฉันไม่เข้าใจทำไมเอ็งต้องไปเบียดเบียนเขาทำไมเวลาเอ็งหลงตัวเองเอ็งหลงได้ขนาดนี้ฉันไม่เข้าใจนะไอ้วีนะ ทำไมเอ็งต้องแบบคิดจริงจังเป็นนู่นเป็นนี่อยู่ตลอดทุกเวลาพอบิวตักเตือนไปแบบนี้แล้วนะไอ้วีนะก็เก็บเอามาโกรธอีกเห็นไหมย้อนกลับไปแทนที่ไอ้วีมองว่านี่มันคือเรื่องตลกนะ <laughs> บิวเอ้ย บิวเอ้ยสิ่งที่เอ็งพูดมา มันก็ ไม่ผิดหรอกนะมันคือความคิดของเอ็งแต่ว่าฉันน่ะไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะใครจะมองฉันยังไงก็ช่างเถอะฉันเนี่ยก็เป็นของฉันอยู่แบบนี้แหละเอาไว้วันไหนที่ฉันสบายใจน่ะที่ฉันหัวเราะได้กว้างๆขนาดนี้หรือฉันว่าฉันจะปรับปรุงตัวเองแหละนะบิวเอ้ยเอ็งลองมองดูตัวเองก่อนนะมองดูตัวแกนี่แกคิดว่าแกเป็นยังไงบ้างแกเป็นคนตลกไหม เอ้ย เอ้ยยังไงละวะสรุปว่าตลกไหมอะพี่น้อง <laughs> คือแบบนี้ค่ะ อ่ะหัวเราะก่อนเร็ว อารมณ์ตลกขำขันเนี่ยพี่น้องถ้าพี่น้องเห็นมาที่บิวพูดทั้งหมดเนี่ยนะพี่น้องฟังดูมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย นี่คือเรื่องราวแบบ basic ของชีวิตเลยนะเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันหัวเราะบ้างก็ได้นะหัวเราะก็ได้นะไอ้เรื่องเครียดๆหัวเราะใส่มันก็ได้นะ เราไม่จำเป็นว่าต้องแบบ รู้สึกดีตลอดทุกเวลาแล้วค่อยหัวเราะแล้วค่อยขำขันนะ บางคนนะบิวนับถือเขาเลยนะเขาเจอปัญหาในชีวิตรุมเร้าแล้วก็หนักมากนะ แต่เขาสามารถ สนุกได้หัวเราะได้นะคือคนแบบนี้เขาเรียกว่านักสู้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะมันต้องระวังให้ดี เวลาที่เราเจอสภาวะเครียดแล้วเรามาขำขันตลกเนี่ย เราต้องยอมรับนะว่าเรามีเรื่องเครียดอยู่นะเราแค่มาปลดปล่อยตัวเองเท่านั้นนะคะแล้วก็เวลาเราเข้ามาอยู่กับตัวเองแล้ว เรามักจะนึกถึงสภาวะเครียดแล้วเรามักจะหน้าบึ้งตึงใช่ไหมให้เราแบบ เนี้ยอยู่ให้มันเฉยๆให้มันคงเส้นคงวาแบบเนี้ย นะคะแบบเนี้ย ให้มันรู้สึกแบบธรรมดาธรรมดา สมมติว่าเครียดไม่มีเงินปลดหนี้นะให้มันอยู่แบบนี้ ธรรมดาธรรมดานะแล้วก็ลองหาวิธีแบบไม่ต้องเครียดดูนะคะ การหาวิธีในการปลดหนี้มีบอกเลยอย่าพึ่งพาใครพึ่งพาตนเองนะมองว่าหารายได้อะไรเพิ่มแล้วก็ รายได้ที่จะหาเพิ่มหัวเราะใส่มันยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะ นี่คือแนวคิดของบิวนะประมาณนี้นะอ่ะคุณเข้ามาฟังบิวจนถึงณตอนนี้แล้วเนี่ยหวังว่าคุณจะผ่อนคลายแล้วก็คลายเครียดได้นะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ให้กำลังใจกับคนที่เจอสภาวะเครียดบิวจะบอกเลยไม่มีใครในโลกนี้ไม่เจอสภาวะเครียดแค่เพียงว่าเครียดแล้วเนี่ยเข้าถึงทุกๆสภาวะอารมณ์ให้ได้นะพอเข้าถึงทุกๆสภาวะอารมณ์ได้เนี่ยเราก็จะไม่จมเครียดแล้วอย่าจมนั่นเองนะโอเค คลิปนี้ก็นานเหลือเกินนะ22นาทีแล้วนะคะพี่น้องก็ <laughs> หวังว่าคุณนะไอวีนะข้าขอให้เองนะร่ำรวยเฮงๆแล้วก็พ้นทุกข์พ้นโศกคลายเครียดได้ตลอดไปแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย